สวัสดีพี่น้อง FC ช่อง YouTube ไฝทอง Channel ที่น่ารักทุกท่านค่ะ มื้อนี้แม่ไฝรายงานจากอำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ งานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอโพนทรายนะคะ ตอนนี้หมอลำมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องไทยร้อยเอ็ดเฮาก็อย่าลืมค่ะ มาเป็นกำลังแรงใจให้ มื้อแลงนี่สอดแจ้งเนาะค่ะ ฟ้าครึ้มๆ แต่ว่าฝนก็บ่ตกดอกพี่น้อง ฟ้าครึ้มแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อค่ะ ครึ้มทุกวัน แต่ถึงเวลาทำการแสดงกะฝนก็บ่เคยตกห้ำ บ่เคยเป็นอุปสรรคในการแสดงของหมอลำเสียงวิหคจักเทื่อดอกค่ะพี่น้อง พี่น้องชาวร้อยเอ็ด พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ มื้อแลงนี่บุญประเพณีบุญบั้งไฟค่ะ บุญบั้งไฟ เดือน 6 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดือน 6 แล้ว บุญบั้งไฟนี่ก็คือก่อนลงไฮ่ลงนานะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้หมอลำเสียงวิหคของเฮาก็เหลือแต่งานประเพณีบุญบั้งไฟนี่ล่ะค่ะ แล้วก็อีกบ่กี่งานเฮาก็สิปิดฤดูกาลกันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้รถไถเพิ่นมาเกตสถานที่ให้นะคะ ทางเจ้าภาพเพิ่นให้รถไถมาเกตพื้นที่ให้ค่ะ ก่อนสิลงเวทีก็ต้องปรับพื้นที่ซะก่อน ช่วงนี้ได้อาศัยรถไถรถแมคโครอยู่เรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะค่ะเนาะ ช่วงหน้าฝนนี่ดินมันก็สิบ่เพียง ก็สิมีหลุมมีบ่อนะคะ อันนี้เพิ่นเอารถไถมาปรับสถานที่ให้แล้วนะคะ เอาพ่อ หันหน้าไปทางพุ้นติ หันหน้ามาพี้ อ๋อ เวทีตั้งอยู่นี่ ไปทางต้นไม้พุ้น อ๋อ โอ้ หนูก็ลืมสังเกตเบิ่งรถบ้านเนาะ บัดใดเนาะ หนูลืมเบิ่งรถบ้าน ทีแรกหนูว่าเวทีสิอยู่พุ้น ต้องเบิ่งรถบ้านบัดใดอะ เอาสู้ๆ จ้า สู้ๆ คุณพ่อทั้งหลาย
แม่นครับ มันไอ้นั่น มันไอ้รถเข้าไปบ่ได้
ค่ะพ่อ
เข้าไปบ่ได้
จ้า
มันลงมาหากันดึงเขาสองเที่ยวแล้ว
แล้วแต่ดุลพินิจของพ่อกับทีมงาน
ดึงรถที่นี่
<laughs> เมื่อใดก็ลากตะกันติ บุญบั้งไฟอำเภอโพนทรายค่ะพี่น้อง พ่อพัดนี่หัวหน้าทีมคอนวอยเฮาอยู่นำกันมาตั้งแต่ปีแรกเลยค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปีแรก คือแม่ใหญ่ไฝนี่แหละ อยู่มาตั้งแต่ปีแรกคือกันค่ะพี่น้อง รถลำโพงนี่ รถลำโพงนี่เฮาต้องระมัดระวังให้ดีที่สุดค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นบัดนี้ ถ้ารถลำโพงติดนี่ โอ้ย เอาขึ้นยาก เพราะว่ามันหนัก เมื่อวานนี่ติดทั้งสองคันเลยค่ะ อยู่อำเภอเขื่องในติดทั้งสองคันค่ะพี่น้อง ต้องใส่แมคโครมาดึงมายกขึ้น อันนี้เป็นตลาดฝั่งตรงข้ามนี่จะเป็นตลาดอำเภอโพนทรายนะคะฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดอำเภอโพนทราย มื้อนี้เฮาเล่นอยู่ในตลาดอยู่ในเมืองโพนทรายเลยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง FC หมอลำเสียงวิหคที่น่ารักทุกท่านค่ะ มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พ่อจ๋าลูกจ๋ามาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพระเอกนางเอกหมอลำเสียงวิหคสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง นำผลงานดีปีที่4มาฝากมาตอนพี่น้องชาวโพนทรายค่ะอีกบ่กี่มื้อกี่งานเฮาก็สิปิดฤดูกาลกันแล้วค่ะพี่น้องปิดฤดูกาลเพื่อที่สิปรับปรุงวงพัฒนาวงให้ยิ่งใหญ่อลังการให้สมกับราคาที่พี่น้องติดต่อว่าจ้างไว้เนาะค่ะงานปีหน้าก็เข้ามาหลายงานแล้วค่ะ หลายงานพอสมควรแล้ว รถก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาพี่น้องเอ้ยแต่ละคันไปก็ลืบก็ลบออกหมด เพราะว่ามันเปิดวงมามันก็บ่ค่อยได้มีเวลาซ่อมแซมมันมีงานทุกมื้อคือจังพี่น้องเห็นนี่ล่ะค่ะ น้อยนักน้อยหนาที่สิได้หยุด ตั้งแต่เดือนมกรามาเลยพี่น้องเอ้ยว่ามันพฤษภานี่สิห่างๆพฤษภาก็มีงานไปจนฮอดวันที่31ค่ะพี่น้อง วันที่1ที่2มิถุนาวันที่1อยู่บุญบั้งไฟหนองพอกเด้อวันที่1บุญบั้งไฟอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันที่2นี่แม่ไฟจำบ่ได้ <laughs> วันที่2จำบ่ได้วันที่1อยู่หนองพอกเนาะค่ะพี่น้อง วันที่1อยู่หนองพอกบุญบั้งไฟอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พี่น้อง FC ทางเขตจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา บอกข่าวต่อๆกันไปซอยแชร์ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แม่ไฟน้ำแน่ประชาสัมพันธ์ซอยแม่ไฟน้ำแน่ค่ะ พี่น้องกดแชร์คลิปพี่น้องกดไลค์กดถูกใจก็ซ้ำพี่น้องได้ซอยโปรโมทเนาะค่ะพี่น้องซอยโปรโมทให้พี่น้อง FC เฮาเพิ่นได้รู้ว่าเฮาเล่นอยู่ไสลำอยู่ไสเนาะค่ะ เอาข้างทางรถเครื่องปั่นเด้อล่ะ จังเสียบปลั๊กไฟง่าย ข้างๆรถอัน คันรถเครื่องปั่นกับรถคันนั้นมันจอดชิดกันก็เอาฝากรถคันนั้นไปพุ่นก็ได้ รถที่หยังมันรถล้างหรือรถขดถุง อยู่ข้างรถเครื่องปั่นน่ะ จะเอาฟังทางพุ่นก็ได้คันรถเครื่องปั่นมันจอดติดกัน แม่เสียบไฟน้ำเล่าสุตลอด อันนี้ผู้ดูแลของให้แม่ไฝนะคะน้องสมบัติผู้ดูแลของเก็บของให้ ดูแลเต็นท์ดูแลถุงชุดหาหมองนั่งให้นะคะแม่ไฝก็จ้างเพิ่นเป็นรายวันค่ะพี่น้อง น้ำใจเล็กๆน้อยๆดูแลกันและกัน คันบ่มีเพิ่นก็สิยากอยู่หั่นล่ะจักสิเอาของไปเก็บไสจักสิกางเต็นท์ไสแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะอันนี้เป็นสวนสนุกค่ะพี่น้องสวนสนุกสินค้าต่างๆสิอยู่ฝั่งทางนี้ค่ะ ฝั่งเดินข้ามถนนไปก็สิเป็นตลาดอำเภอโพนทรายค่ะพี่น้องตลาดโพนทราย อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด มื้อนี้ครึ้มบ่แดด แต่ว่าก็เอาๆ จักหน่อย ครึ้มไม่มีแดด แต่อากาศอบอ้าวนิดนึงนะคะ แต่ว่าโชคดีค่ะ ตั้งแต่วันที่ 24 เป็นต้นมาเลยค่ะพี่น้อง 23 เราพักแรม 22 เราเล่นกลางวัน 23 เราพักแรมนี่ฝนตกบักแฮงค่ะ อยู่บ้านบุงหวายวารินนะคะ ฝนตกหมดคืนสอดแจ้ง วันที่ 24 เฮาแสดงอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร ไม่มีฝนเลยนะคะ ไม่มีฝนเลยพี่น้องหลายหลายค่ะ บ้านไร่ใต้พิบูลมังสาหาร วันที่ 25 อยู่ที่บ้านป่าอาว อำเภอเมืองจังหวัดอุบล ก็บ่มีฝนคือกันค่ะพี่น้อง ฝนตกตอนกลางเว็น กลางเว็นนี่ตกบักแฮงค่ะ ค่ำมานี่ดาวออก พระจันทร์ออกเลยค่ะ ยามกลางคืนบ่มีฝนรินลงมาเลยนะคะ บ้านป่าอาว วันที่ 26 เราไปแสดงที่บ้านหนองแวงนะคะ อำเภอเมืองมหาสารคาม กับฟ้าขาวดาวแจ้งคือกันค่ะพี่น้อง บ่มีฝนคือกันนะคะ วันที่ 27 เมื่อคืนนี้อยู่ที่อำเภอเขื่องในอุบล ก็บ่มีฝนค่ะ ปลอดภัยดี บ่มีฝนตกลงมากวนพี่น้องที่มาเบิ่งหมอลำเลยนะคะ มื้อนี้ก็สิคือกันค่ะ มื้อนี้ก็คือกัน ครึ้มซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ มื้อแลงนี่ก็คือสิบ่มีฝนดอกนะคะ หม่องจอดรถเด้อนี่เด้อ หม่องจอดรถก็หลายอยู่ค่ะ มื้อแลงก็คือสิบ่มีฝนดอก เพราะว่ามันบ่ตกห้ามจักมื้อเนาะ <laughs> จะมาห้ามกันเถาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งหมอลำสอดแจ้งนะคะ กำลังใจจากพี่น้องคือสิ่งสำคัญ ยายไฝจึงขออยู่เรื่อยๆ ว่าขอพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะพี่น้อง คันพี่น้องกดแชร์ ก็ส่ำพี่น้องได้โปรโมทซอยลูกหลาน พี่น้องได้ประชาสัมพันธ์ซอยลูกหลาน ให้คนได้รับทราบรับรู้ว่าเฮาแสดงอยู่ไส พี่น้องจะได้มาเบิ่งมาเป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหคกันหลายๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้แม่ไฝขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ไปทำธุระส่วนตัวก่อน นอนตื่นขึ้นก็มาถ่ายคลิปอัปเดตเลยค่ะพี่น้องค่ะ ทันได้เฮ็ดธุระอยู่ค่ะ ขอให้พี่น้องเอฟซีทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยทุกทุกคนค่ะ บ๊ายบาย